สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ สังเกตว่านะครับ วันนี้ขนาดมืดแล้วคนยังมาเต็มสวนนะครับ บรรยากาศดีมากๆ ป๊าดเถอะนะครับ ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ ทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ ยังออกกำลังกายกันเต็มอยู่นะครับ บางคนก็มานอนเล่นนะครับ ที่นี่สะอาดและปลอดภัยตลอดนะครับ เบิ่ง โอ้โห แทบไม่เชื่อสายตาจริงๆ นะครับ ยังมาเดินเป็นขบวนขบวนเลย เบิ่งครับ วิ่งออกกำลังกายนะครับ ต่างชาติชาวฝรั่งยังทึ่ง เห็นบ่ โอ้ เตือนนะครับ หลังจากกลับบ้านมาก็มาอัปเดตสถานที่แห่งนี้ให้พี่ๆ ได้รับชมเช่นเคยนะครับ นะครับ มีแต่ต่างชาตินะครับที่นี่ นั่นครับ หนุ่ม ต่างชาติทั้งนั้นนะครับ หน้าตานะครับ เหมือนคนแอฟริกัน โอ้ 2-3 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ 1 อาทิตย์ที่ผมกลับบ้านนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตนะครับ มาถึงมาอัปเดตนะครับ ป๊าดโธ่ เต็มสวน ทำไมเยอะขนาดนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ที่นี่นะครับ พูดจาภาษาต่างชาติเบิ่งครับ ฟังเพิ่นคุยกัน เหมือนเมืองนอกเลยเบิ่งครับ โอ้ เด้อ แสงสีสีวิไล น้ำไหลไฟสว่างของจริงนะครับ ฝรั่งนอนเล่นชิลๆ นะครับ ชิลเกินนะครับ ขณะนี้นะครับ ทุ่ม 1 แล้วนะครับ ยังเยอะขนาดนี้ ป๊าดเด้อนะครับ นี่ก็สาวฝรั่ง ทุ่ม 1 แล้วยังเยอะ เยอะจริงๆ โอ้โห ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ เหมือนเมืองไทยให้เข้ามานั่งเล่นแบบฟรีๆ เข้าชมฟรี งดงามดั่งแดนสวรรค์ นี่แค่สวนสาธารณะนะครับ ยังมากันเต็มพื้นที่นะครับ นั่งร้านนะครับ ฝรั่งนะครับ สองคนนี้ก็ฝรั่งนะครับ อันนั้นก็สาวฝรั่ง ป๊าดโธ่ เยอะจริงๆ นะครับ งามหลาย โอ้ เต็มที่นี่เลยนะครับ นอนเล่นแบบชิลๆ ถ้าไม่เปิดไฟจริงคงไม่เห็นภาพนี้นะครับ ทั้งหญิงและชายนะครับ มาอาบลมก็ว่าได้นะครับ ลมพัดเย็นดีนะครับ บรรยากาศแบบเปิดไฟสว่างทั่วทั้งสวนนะครับ งบประมาณมหาศาลแค่เปิดไฟเลยครับ เมือบ้านนะครับ บ้านผมกลางคืนมามืดตึ๊ดตื๋อพี่ๆ เอ้ยนะครับ ทำไมไม่สว่างเหมือนเมืองไทยเลยนะครับ เบิ่ง ป๊อด วิวแบบแตกต่างกันมากนะครับ เบิ่ง อันนี้นะครับ โอ้โห สาวแอฟริกานะครับ มาเป็นแก๊งเลยนะครับ นั่งหั้นนะครับ คนแอฟริกานะครับ หรือว่าชาวสีผิวนะครับ ประมาณหกเจ็ดคนนะครับ หกเจ็ดคนเลยนะครับ เพิ่นมานั่งตรงนี้ชมวิว
ไม่ชอบแบบว่าดูแล
คงชื่นชอบนะครับ แทบไม่เดินไปไหน
พยาบาลได้ แต่ตำรวจ
เมืองไทยสวยมาก
แต่ว่าพยาบาลก็จะได้ดูแลน้ำได้ตอนแบบว่า ตอนน้ำแบบว่าอายุเยอะ น้ำก็จะได้มีเดือนแบบว่า
ให้พี่ๆ ได้ชมกันนะครับ
เงินเดือนไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าก็เลยว่าอยู่แต่ในโรงพยาบาล
แอฟริกามาเป็นแก๊งเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด
เอาละอะไรเงี้ย
นั่งกันแบบชิลๆ เลย
ก็มาสวนน้ำสิ
เมืองไทยเท่านั้นที่มีแบบนี้
อยู่ใกล้ๆ โรงพยาบาลบางกอก บางกอก 9 อะไร
แต่ว่าวันนี้นะครับ พี่ๆ อาจจะไม่เห็นบรรยากาศต้นไม้นะครับ เพราะว่าผมมาดึกแล้วนะครับ โอ้โห ฟ้าดังนะครับ เหมือนฝนจะตก ทุกคนลุกเลย ลุกเลย เริ่มลุกไปนำแล้วนะครับ ฝนจะตก บางคนก็กลัวฝนนะครับ โอ้ คนเดินยังหลายนะครับ ป๊าดเตอ ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆ นะครับ ในสวนนะครับ โอ้ มาเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ นะครับ ออกไปชมข้างริมถนนนะครับ ว่าเพิ่นกำลังมาหรือว่ารถเยอะแยะแค่ไหนนะครับ บางคนก็กลัวอีกิ้งกือนะครับ ในสวน สวนหย่อมตรงนี้คนเยอะจริงๆ
เราออกไปอ่ะ ตามเราไป
ครับ ยิ่งมืดยิ่งหลั่งไหลมา ผ้าดังยิ่งหลั่งไหลมา เต็มที่นี่เลย โอ้ สุดยอดอีหลี เฮามาเบิ่งนอกสวนนำกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ข้างในบอกไว้เลยนะครับ ไฟสวยนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบนะครับ ขนาดถนนในสวน นี่ครับพี่ๆ FC นะครับ ถนนในสวนยังสวยกว่าถนนบ้านผมอีกนะครับ เบิ่ง สวยงามจริงๆ นะครับ ป๊าด แต่ขนาดถนนในสวนนะครับ ยังสวยขนาดนี้ รถวิ่งเต็มถนนนะครับ นี่คือถนนรัชดาภิเษกนะครับ ก่อนจะเข้าสวนนะครับ รถติดมากนะครับ วันนี้ช่วงเย็นนะครับ มันติดไฟแดงไป ป๊าด โอ้ย กลางคืนสวยมากนะครับ นี่หรือกรุงเทพฯ โอ้โห แบบ โอ้ แต่คนเยอะจริงๆ รถเยอะจริงๆ นะครับ กลางคืน สวยศรีวิไลจริงๆ นะครับ นี่แหละเขาเรียกเมืองกรุงเทพฯ ป๊าด แต่นะครับ พี่ๆ ถ้ามุ่งหน้าไปนี่ก็จะเป็นแยกอโศกนะครับ ทางเดินยังเป็นแบบนี้ เดินมีฟุตบาทให้เดินนะครับ งดงามอีหลีนะครับ ป๊าด มีสะพานลอยด้วยนะครับ แถวบ้านหายากจริงๆ แบบนี้ อย่าว่าหายากนะครับ มีที่เดียวเวียงจันทน์นะครับ นครหลวงเลย โอ้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมก็พาพี่ๆ มาอัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ สาวฝรั่งนะครับ มาเป็นแก๊งเลย ออกมาแต่สวน โอ้ สุดยอด สวนสาธารณะเมืองไทย ชมฟรีนะครับ ต่างชาติติดใจ